ว่าใครตอบก่อนตอบหลังนะครับ ผมได้นำวิธีการที่ทันสมัยที่สุดและเที่ยงตรงที่สุดในโลกมา
อ๋อ
ได้รับการยอมรับจากองค์การนาซามาแล้วว่านี่คือวิธีการที่ดีที่สุด นั่นคือวิธีการอนากะ ฮึบฮึบฮึบ
บอกตรงนะ นอกจากจะไม่ไว้ใจพวกมึงวันนี้กูยังไม่ไว้ใจพวกเขาใช่ไหม
ใช่
คือ
ผมมันเล่นลำบากด้วยหรอปะ
เออก็ลำบากเหมือนกันนะ
นั่นคือวิธีการที่เรียกว่าอนากะ
โอนังกะ
you know
คุ้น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 
เคยได้ยินไหมครับ
ช้าช้าๆดิช้าช้าๆดิ
อนากะ
ช้าช้า
โอน้อยออก ทำไมไม่เปลี่ยนมาอันเนี้ย
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้
วันหลังนะ อ่ะโอน้อยออกกัน
เออ
ใครเริ่มก่อนเริ่มหลัง
มึงลองแบบโอน้อยออกแบบคราฟดิ จะได้ได้ไงอะไรที่มันไม่ได้มันก็เล่นแบบคราฟไง
พอแล้วพอแล้ว
คุณน้อยออก เออไม่ได้เหมือนกันว่ะ
ไม่ได้ มาใครก่อนใครหลัง
เป็นไรพี่
ฮะ
เป็นไร
อาย
รู้สึกเหมือนตอนกูขึ้นเวทีตอนประมาณอนุบาล2แล้วกูจำท่าเต้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มา
มาอ่ะ
The show must go on มา
โอ้น้อยกะ
อ่ะมึงเริ่มก่อน
อ่ะใหม่เริ่ม
มึงเริ่มก่อน
กูออกขาวเหมือนกันสามรอบ
อ้าวพี่โน่ขาวกูขาวมึงดำ
มึงกับกู
อะไรวะ
คอนเสิร์ตนี้จบกันนะ
เฮ้ย
กูออกหงายกูแบมือหงายแต่ว่าผิวกูดำ
ไหน ไหนเอามาเอา
มึงกำลังบูลลี่กูลิศ
กัน
คอยดูนะการคลินิกมึงจะเป็นคลินิกที่คนดำไม่เข้ากูบอกเลย
กูแค่ตาฝาดกูแค่ตาฝาดให้โอกาสกูก่อน
คนเรามันผิดพลาดได้
ใช่ขอโทษ
อย่าบูลลี่เขาอีก
ได้
อย่าให้เกิดขึ้นอีก
ไม่ทำแล้วลิไม่ทำแล้ว
นะ
ลิไม่ทำแล้ว
ให้
ลิแค่มองตาฝาดไป
แค่นี้ อย่าได้ยินคำนี้อีกอย่าพูดคำว่าดำให้ผมได้ยิน
ได้ ครับ
เข้าใจไหม
ลิจะไม่พูดว่าดำ
ไม่ต้องห่วงกันจะไม่มีคำว่าดำอีกแล้ว คุณโดนคุณแพ้ใคร โดน
คุณนี่ถ้าคุณเปลี่ยนชื่อได้คุณน่าจะชื่อเสี่ยมนะคุณนะ เฮ้ย
ใครจะหยิบ
ไม่เอาคำถามเหมือนเมื่อวานแล้วนะ
ทำไมอ่ะคำถามอะไรเมื่อวาน
ไม่ต้องห่วง
อะไรอะศิลปินหญิงที่ผมชอบที่สุดอะไรอะแล้วคุณก็มาตอบ มารีวันอะ
โอเค โอเค
อ่ะ
งั้นไม่ต้องจับเลย
มึงจะเว้นทำไม
ไม่ต้องจับเดี๋ยวได้คำถามเดิม เดี๋ยวได้คำถามเดิมพี่เปลี่ยนใหม่ให้
โอเค ได้
ศิลปินชาย ศิลปินชายที่อยู่ในใจคุณ
โอเคอันนี้ อันนี้โอเคอันนี้โอเค
คำถามนี้ศิลปินชายที่อยู่ในใจคุณคือใครครับ
อันนี้กูก็รู้ กูเป็นเพื่อนมึงมา10 ปีกูตอบได้
เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว มึงเอาอีกแล้ว
กูรู้ใจมึง
อ่ะใคร
มาลีฮอนน่า
มึงเว้นวรรคเพื่อ
กูมีโรคประจำตัวเป็นโรคหอบ แล้วกูพูดประโยคยาวๆไม่ได้ มันจะต้องหายใจก่อน
เมื่อกี้ยาวมากเลยมารีวัน
เอ้า
มึงพูดมายาวตลอดต้นคอนเสิร์ตมึงไม่เป็นโรคมึงมาเป็นตอนเมื่อกี้นะ
เออเป็นโรคเหมือนมาลีหัวหน้า
กูจะยังไงกับมึงดีวะ
นี่มันเป็นโรคประจำตัวพี่ต้องเข้าใจ
อ่ะ แล้วสรุปคุณชอบใครมารีฮอนน่า
โอ้โห สรุปพูดติดถูกแล้ว
อ้าว ผมไม่ได้คิดจะแกล้งอะไรเขาไม่ได้เป็นโรคหอบ
โอเค มีมารี
ครับ
ชอบใคร
หัวหน้าก็ฟังเพลงเขาอยู่แต่ว่าได้ชอบก็
ชอบ
ชอบหลายคนชอบพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
ธงชัยแม็กอินไต
อาจากเพลงอะไรชอบเพลงอะไร
โอ้ยหลายเพลงหลายอัลบั้มเขาตั้งแต่ผมฟังตั้งแต่ สมัยครับ
อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยชอบไหมอยู่คนเดียว
คำถามมึงเอาของมึงเลย เอาคำถามมึงเลย
แล้ว
กูอยากรู้ว่ามึงชอบเปล่าเพลงพี่เบิร์ดมันเยอะแยะ
แล้วใครต่อ
เออ ตัก อ๋อเป่ายิงฉุบ
ลิศกลับมาลิศ โอเค
น่ะ
จบกูชนะ
ค้อนชนะกรรไกร
กูชนะ
ทำไม
มึงเชื่อกูดิ
เอ้า
เนี่ยตอนเนี้ยออกมาแล้วปั๊บเนี่ย
เอ้า
อ่ะไปแล้วตามึงเนี่ยไปแล้ว
ทำไมวะ
ปั๊บ ดับแล้วดับแล้วเนี่ยตาบอดแล้ว ปั๊บจบ
ดูนี่คุณดูสามช่ามากไปป่ะครับ
ลิศก่อนลิศก่อนถามลิศก่อน
อ่ะ โอ้โหเขย่งด้วย
ไม่ใช่มันแค่ทีมงานครับขอ
ให้กูช่วยอะไรไหม
ถุงทรายก็ได้ครับขอถุงทราย
เนี่ยโทษทีนะเวลาพวกคุณบูลลี่ผมเนี่ยผมเคยโกรธไหมผมเคยต้องออกไปน้อยใจเลยไหม
เออ ไม่เคยน่ารักที่สุดเลย
นะ
โอเคโอเค
มึงพูดเหมือนกูเป็นลูกมึงเลยเหรอมึง
ไม่รู้
เอาอ่านให้หน่อย
แล้วให้ใครอ่านไม่ให้ใครอ่านก็ต้องให้คู่จิ้นของเขาอ่านมึงก็ เหมือนกูเป็นหัวหลักหัวตอยืนอยู่ตรงนี้ อ่ะอ่านไป
มึงนี่น้อยใจได้ทุกเรื่องจริงนะ
อะไรวะกัน
เชิญครับ
10 ปีอสรพิษกันริทโน่show สู้ๆนะ
อันนี้กำลังใจ
เอาอันที่มันเป็นคำถามมาดิ
อัน นี้กำลังใจผมบอกว่ามี9คำถามไง ที่เหลือเป็นเขียนกันเอง
ไม่ต้องบอกเขาทุกอย่างก็ได้ อ่ะ อ่านซะ อ่ะให้กูอีกอ่ะมา คำถามคือ
เฮ้ยทำไมต้องไม่ยืนอ่านตรงนี้
ตรงนี้แหละ
โอเค อ่ะ
เชื่อไหม อันเนี้ยมันก็ไม่รู้
อ่ะ
ตอบตามความจริง
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดี
ก็10 ปี10 ปีถ้าผมจะมาถามคุณว่ารักแฟนคลับขนาดไหนมันก็คงไม่ใช่ถูกไหมครับ อันนี้ผมถามตอบตามความจริงเอาความจริง ถ้ามีเรือ
อ่า
บนโลกใบนี้น้ำท่วมหมดทั้งโลกแล้ว
อ่า
มีเรืออยู่สองลำ
ครับ
ผมไม่จำเป็นต้องอ่านเลย เพราะผมคิดเมื่อกี้นี่ผมคิด
ให้กูจับทำไม
ไม่
ถ้ามี
คือกูไม่ดูเลยว่าอันเนี้ยก็คือกำลังใจเหมือนกัน
ถามว่าให้กูอ่านทำไม
อ่า เออ
ถ้ามันเตรียมคำถามอันเก้าคำถามให้กู
เออ
ผมจะไม่ว่าคุณเลยสิ่งที่มันหยิบมาให้ผมอ่านให้ฟังไหม10 ปีอสรพิษกันริทโน่show สู้ๆนะ อ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อ ผมพูดจริงไหม จริงไหมครับ ผมไม่ได้โกหก ดังนั้นผมจำเป็นต้องคิดคำถามนี้ขึ้นมาถ้ามีเรือสองลำน้ำท่วมโลกใบนี้
เออ
ลำหนึ่งเป็นลำที่แฟนคลับอยู่
โอ้ยากอ่ะ
ยังคำตอบยังไม่จบ
อีกลำหนึ่ง กันพายอยู่ แฟนคลับที่เขาถือป้ายแฟนมิตเนี่ยอยู่ลำหนึ่งกันอยู่ลำหนึ่ง เรือดันล่มพร้อมกัน สองลำ เรือล่มสองมึงมีอีกลำหนึ่ง คุณจะเลือกช่วยใครเลือกช่วยได้เฉพาะกลุ่มเดียวคนเดียว เลือกกันหรือแฟนคลับ
คิดดีๆนะ
ลิศ
คำถามนี้ละเอียดอ่อนนะนิดคำตอบดีๆตอบดี
ห้ามโกหกตอบจากใจ
ลิศ จะช่วย ตัวเองครับ
ๆนี่คุณจะบอกนะว่าคุณจะ
เดี๋ยว เลยกันไปมากแล้วนะ
ผมเซ็นเซอร์ตัวเองผมไม่ได้ให้เขา AIS เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ตัวเอง
อ๋อโอเค
ไม่ใช่
หมายถึงว่าคุณก็ต้อง
ยัง
ผมต้อง
ดูแลตัวเอง
ไงคุณอธิบาย
ช่วยเหลือตัวเองก่อนเพราะผมเป็นหมอไงผมมีความสามารถในการช่วยคนอื่นต่อผมก็ต้องช่วยตัวเองให้ก่อนเรือผมก็จะล่มเหมือนกันถูกไหม
ไม่ล่มเรือมันไม่ล่ม
เอา ล่ม
มึงพี่ไป
อ่ะตอนนี้กลับมาตอบใหม่แล้วเพราะว่าเรือคุณไม่ล่ม
อ่ะ
คุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่ะ
เอาจริงเลือก
เลือก
ช่วยตัวเอง ไม่ใช่เลือกช่วยเรือตัวเอง
ไม่
เพื่ออะไร
ผมจะเลือกช่วยกัน
เฮ้ย
เอาแล้วไปลดลงแล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ตอนเนี้ย ประโยคต่อไปที่มึงจะพูดเขาตั้งใจฟังมาก
พูดจริง ผมจะเลือกช่วยกันอันนี้พูดจริงๆจากใจเลยเพราะว่าแฟนคลับอ่ะมีกันอยู่มากมายหลายคนเขารักกันเหนียวแน่นเขาช่วยเหลือกันเองอยู่แล้วแต่กันอ่ะตอนนี้เขาเหลือตัวคนเดียวแล้ว
อ่ะ มึงไม่ได้ยินใช่ไหม มึงไม่ได้ยินแล้วใช่ไหม
แต่กูช่วยมึงนะกัน
พ่อแม่กลับบ้านเลย ไม่มีใครอยากยุ่งกับกันแล้วแม่
แข็งใจไว้
แต่กูสุดท้ายแล้วกูช่วยมึง เพราะกูช่วยมึง
ขอบคุณว่ะ
เออ
ขอบคุณจริงขอบคุณจริง รู้ว่าเขารักผม รู้ว่าเขาเป็นห่วงผมแล้วเขาก็ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์จริง ผมไม่รู้มันจะทำกันจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าเมื่อกี้ขอบคุณสำหรับคำตอบมากๆที่มันทำให้คนเขาได้โห่ดีใจกรี๊ดก็กูคนเดียวตอนนี้
จริง
อ่ะขอบคุณมากจบไปคำถามที่คุณตอบจบไปแล้ว
ได้ จบแล้ว
นะครับผม และก็มาถึงคำถามของคนสุดท้าย นะครับซึ่ง เราจะไม่จับแล้ว เนื่องจากว่าคำถามจากเมื่อวานนี้
อยาก
คุณยังตอบไม่ชัดเจน
เออ
และเขาตอนแรกไม่ชัดเจนคุณยังไม่ได้ตอบด้วยซ้ำ
ตอบแบบ เอาจริงนะแบบ ไม่สมศักดิ์ศรีอะพี่ มันไม่ได้อะมันต้องแมนแมนใจใจ
คุณต้องบอกว่า นี่คือครอบครัวของเรานี่คือบ้านเรา
เออ เนี่ย
เราพูดอะไรไปเขารู้กันอยู่แค่นี้รู้กันอยู่แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ เออคนในบ้านเรารู้ไปเขาก็คุยอยู่แค่นี้ครอบครัว
เขาไม่แชร์เขาไม่กดอะไรแบบส่งคลิป
เออ ว่างๆเขาก็เดินไปข้างบ้านนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เขาไม่แชร์เขาไม่แชร์มึงใช้คำว่าเขาไม่แชร์
เออ
เมื่อวานเล่นเสร็จกูไปดูทวิตเตอร์เต็มไปหมด
อะไร
เขาแชร์ให้คนในครอบครัวดูไง
ทุกอันทุกอัน
เขาแชร์ให้คนในครอบครัวดูอีกทีหนึ่ง
ในครอบครัวโลกไซเบอร์ของเขา
ใช่ ใช่ มีหลายคนใช่ครอบครัวใหญ่
อ่ะคุณจะถามอะไร
อ่ะ
คุณจะถามอะไรผม
มึงถามว่ากูเจ็บอยู่เมื่อกี้นี้กู สลดใจอยู่
ผมจะถามคำถามเดิมว่า สรุปแล้ว
ตาคุณอย่าลอย
ชีวิตนี้
ครับ
พี่รักใครมากที่สุด ห้ามตอบแม่
ห้ามตอบลิศกับกัน
ห้ามตอบแฟนคลับ
ห้ามตอบผู้มีพระคุณ
แล้วก็ห้ามตอบเต่าทะเล พี่ต้องพูดออกมาเป็นชื่อบุคคล
ครับ
ถ้าพูดเป็นบุคคลไม่ได้ให้เป็นตัวย่อ เช่นนช.
อะไร นอชอมันมีตั้งหลายชื่อ นอชอน้ำชา น้ำชา
มี choice ดีกว่ามี choice เลือก
เอากอไก่น้ำชา
ก็ไก่น้ำชา
ขอไข่ เหน็บชา ฮะ
คนบ้าชื่อเหน็บชา
อ้าว เวลาคุณแม่เขาคลอดลูกเขาคลอดตอนมีอาการอะไรอย่างเงี้ยไงตอนคลอดเป็นเหน็บแม่ก็เลยตั้งชื่อน้องเหน็บ
มึงอย่าว่า เขาแทะมึงก็แทะว่า
กอไก่นี่น้ำชา
ชา
ขอไข่เหน็บชาคอควายมึงพูด
คอควาย นิชา ห้ามตอบงองูถูกทุกข้อ
พวกมึงนี่นะ ไม่ว่าจะคอนเสิร์ตไหนนะสร้างเรื่องให้กูตลอด จบกูต้องมีประเด็นต้องไปตอบนู่นตอบนี่เขาต่อตลอด
ต่อไปพี่ชายคนดูเป็นล้าน เกิดงานนี้
กล้องอยู่ตรงไหนมองกล้องไฟแดงๆมองกล้องเลยมานี่มาตรงกลางเนี่ย มองกล้องเลย ไอ้สมมุติให้เดี๋ยวสมมุติว่านี่เป็นวันบันเทิงอะบันเทิงอะคุณโตโน่ครับตอนนี้เรื่องความรักของคุณกับ
AS น่ะคนดูเป็นล้านนะ
ตอนนั้นผมก็อยากจะทำงานก่อนครับมันยังไม่ถึงเวลา
น้อง
เอาถ้าคุณเป็นวันบันเทิงผมก็ตอบแบบนี้ไง
อ่ะกูไม่เป็นวันบันเทิงละ
อาคิดว่าถ้าเป็น
อ่ะ เป็น แม่ของนิชา
คิดดี
ผมก็เคยเจ็บมาแล้ว โชคดีครับทุกคน
ๆเฮ้ย พี่ ใช่นี่เห็นไหมเขาบอกใจหน่อย
อะไรนะฮะอะไรนะฮะ
ใจหน่อย
บัตร 4,500 ถ้าพี่ไม่ตอบเขาจะลุกกลับตอนนี้
ผมอยากให้พี่ตอบเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะ
เออ
เขาฟังพี่อยู่
โอ้
เมื่อวานเขามานั่งดู พี่ก็ตอบเต่าทะเลไปแล้วพี่คิดไหมว่าผู้หญิงเขาน้อยใจเป็น
เออ
วันนี้ครับคุณผู้ชม เขาก็มาให้กำลังใจอยู่หลังเวที นั่งให้กำลังใจอยู่พี่โน่สู้ๆนะ
พอเป็นเรื่องของผมมึงเก่งมากมึงรู้ใจผู้หญิงทุกอย่าง
คุณคิดบ้างไหมว่าเงียบ ผู้หญิง เขาน้อยใจเป็น เขามีขีดจำกัดความอดทนของเขา
พอเขาหมดความอดทนปุ๊บเขาก็จะไป ไม่จบไม่จบแม่งงงงง เดี๋ยวกูเปิดให้เขาเดินถือช่อดอกไม้มาบ้านมึงช็อกนะเนี่ย
เมื่อกี้กูกำลังขยี้เขาอยู่แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ใช่กูอยู่ข้างมึงกันกูเข้าใจทุกอย่าง กับคนหน้ามึงทำดีๆนะ